ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับมาที่เห็นอยู่นี้เป็นรอกมือสองนะครับเป็นของ โอลิมปิกครับ Olympic Surf 93 นะครับ 93 นี่ถ้าผมเดาน่าจะเป็นปีผลิตนะรอกตัวนี้ก็เป็นรอกเก่าเลยครับ ปีนี้ปีเท่าไหร่ละ2024 แล้วครับ ก็ประมาณ น่าจะมีอายุประมาณ20 กว่าปีครับ ขอสภาพก็ยัง ดูโอเคอยู่ครับก็มีริ้วรอยบ้างนะ แต่ spool ดูเอี่ยมสะอาดมากนะครับดูใหม่เนี่ย เป็นโลหะทั้งตัวนะครับขนาดก็ประมาณ ดูจาก spool ผมว่าน่าจะประมาณเบอร์ 6,000 ครับ ประมาณเบอร์ 6,000 นะ 5,000 6,000 ครับไม่เกินนี้ครับ หมุนขวาทางเดียวนะครับแขนเป็นแบบแขนเกลียวนะต้อง ขันแขนให้แน่นครับ เป็น นี่เป็น จุก หยอดน้ำมันนะครับใส่น้ำมันนะ ก็สภาพก็ประมาณนี้ครับตามที่เห็นเลยครับ หน้าโรลเลอร์เป็นเซรามิกครับ ผลิตนี่ครับ Make in Japan ปั๊มยังชัดเจนครับ ก็หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้นะครับ หมุนลื่นมากครับ การหมุนย้อนกลับทำงานปกตินะครับ มีสวิตช์หมุนเดินหน้าถอยหลังครับ สปริงหน้ารอกแข็งแรงเด้งดีครับเปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงดังดีครับ สปูล สวยครับนี่ขนาดจุดสายนะ นี่ครับ ตามนี้เลยครับ รอบอยู่ที่ R นี่ครับ 3.93 ต่อ 1 นะครับ น้ำหนัก559 กรัมครับ ประมาณครึ่งกิโลนะ ประมาณ6ขีดครับเกือบ6ขีด ก็สปูลถอดได้นะครับต้องใช้ไขควงบิดตรงนี้นะแล้วก็ดึงออก แกนค่อนข้างใหญ่ครับผมไม่มีไขควงมาเปิดให้ดูนะเดี๋ยว ไปหยิบไขควงแล้วคลิปมันจะนานเกินครับ ก็ใครที่ ใช้รอกแบบนี้อยู่จะรู้ครับว่าแกนข้างในมันค่อนข้างใหญ่อยู่ โรเตอร์ เป็นเดี๋ยวนะ เป็นแบบนี้นะครับโลหะครับโลหะทั้งตัวเลย คลิกเสียงดังเบรกแน่นครับเบรกแน่นเบรกหนักเลยนะ ก็สภาพยังโดยรวมก็ยังโอเคครับยังดูสวยนะ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ